สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริจะมาทำฮอร์โมน ทั้งฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่นะคะ พี่สิริจะทำไว้ในตัวเดียวกันนะคะเพื่อนนะ เพราะว่าแล้วก็ นี่อันนี้เป็น นมนะ เป็นนม ก็นมจืดปกตินี่แหละนะคะ พี่สิริก็จะใช้ อันนี้อันนี้ก็เป็นนมที่กิน เหลือเนาะ กินเหลือมันก็เหลืออยู่แค่ครึ่งกล่อง แล้วนี่ก็เต็มกล่องนะ คราวนี้ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนไข่ที่พี่สิริทำเอาไว้นะคะ ทำเอาไว้ก็น่าจะได้ประมาณ อันนี้ไข่สามฟองนะ แล้วก็ เป็นยาคูหนึ่งขวดนะ น้ำตาล น้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงก็ใช้อยู่สองช้อน สองช้อนแกงก็ผสมเอาไว้ แล้วนี้เนี่ย อันนี้พี่สิริทำเอาไว้เนี่ยก็คือ อันนี้ได้น่าประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วล่ะ แต่คราวนี้เนี่ยพี่สิริก็จะเอา นมเนี่ยผสมลงไปนะ เพราะว่าตัวฮอร์โมนนมเนี่ยคือเชื้อมันเดินละนะ พี่สิริก็ไปดูเพื่อนๆในช่อง ที่ทำ YouTube นี่แหละเขาก็ทำกันเนาะ เอารวมเป็นอันเดียวเลยเนาะ จะได้ไม่ต้อง แบบไปทำหลายๆตัวในเวลาที่เราใช้ ไปลดราดพืชผัก พี่สิริก็จะทดลองดูนะเพื่อน นะ แล้วก็จะ เอาผสมรวมกันแล้วก็จะ ปิดฝาที่เก็บเอาไว้ทิ้งเอาไว้ประมาณ สามวัน ทิ้งไว้สามวัน แล้วเราก็จะ มาดูเนาะว่า ทั้งสองตัวนี้เป็น มีเชื้อเดินเป็นอย่างไรเนาะเพื่อนเนาะเนี่ย แต่ตัวที่เป็นฮอร์โมนไข่อ่ะมันก็ เชื้อเดินแล้วล่ะเนาะเชื้อเดินแล้ว แต่นี้ใช้นมสดเนาะผสมลงไป ให้เป็น ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ two in one นะคะนี่เป็น two in one เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่สิริก็จะ จะปิด ฝาไว้ แต่พอดีขวดนี้ไม่มีฝานะเพื่อน พี่สิริก็จะใช้ถุงพลาสติกเนาะ ถุงพลาสติกปิด ปิดเอาไว้อย่างนี้ ปิดเอาไว้ก็ <coughs> เดี๋ยวเราสามวัน เนาะ เราก็จะมาดู ก็จะมาดูว่าเชื้อเดินไหม ไว้สักสามวัน ค่ะ สำหรับนะเดี๋ยวพี่สิจะพูดถึงไอตัวฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่เนี่ยนะ สำหรับเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่ทำ ปลูกพืชผักอยู่ในกระถางหรือว่าปลูกไว้เอ่อใน เอ่อในแปลงพื้นที่นะ ทำพืช อยู่ที่เป็นพืชไร่สวนเกษตรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนก็เป็น ก็ เอา ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่เนี่ยนะเพื่อน สามารถที่จะนำไป ลดราดฉีดพ่นนะลดราดฉีดพ่นใน พืชผักเราได้นะแล้วก็เป็น เป็นวิธีที่เราสามารถที่จะปรับปรุง ปรับปรุงรสชาติของผักนะ ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์กับการ ได้กินผักสดนะได้กินผักสด ถ้าเราได้กินผักสดที่เป็นผักอินทรีย์นะเพื่อน รสชาติมันจะหวานกรอบอร่อยนะคะเนี่ย สิ่งที่พี่สิริ ใช้นะคะใช้การปรับปรุง ปรับปรุงกับพืชผักนะพืชผักในสวนของพี่สิรินะ นะเป็นพืชผักที่เก็บกินแล้วก็อร่อยนะอร่อยหวานกรอบ นะก็ใช้ฮอร์โมนนมแล้วก็ฮอร์โมนไข่นี่แหละเพื่อนๆใช้รดราดไปเลยนะรดราดแล้วก็ฉีดพ่น นะรดราดแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ เพื่อเอ่อเร่งการเจริญเติบโตของการแตกยอดออกดอกออกใบนะลูกผลก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะเนี่ยก็ใช้ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่นี่แหละนะคะถ้าเพื่อนๆนะเป็นเกษตรมือใหม่ท่านใดที่คิดว่าเอ่อ อยากจะให้อยากจะทำให้ผักพืชสวนหรือว่าเอ่อ ดอกไม้ในในบ้านท่านเนาะให้แตกหน่อออกดอกออกผลงามๆนะก็ใช้แค่นี้ก็ได้นะง่ายๆเป็นปุ๋ยอินทรีย์ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรนะคะฉีดพ่นลดราดลงไปนะใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะหนึ่งช้อนแกงต่อน้ำสิบลิตรก็ได้นะหรือจะใช้หนึ่งถ้วยตวงนะหนึ่งถ้วยตวงต่อน้ำสักยี่สิบลิตรก็ได้นะเราใช้ลดราดลงไปนะก็จะทำให้พืชผักก็จะ เอ่อสวยงามเนาะแล้วก็รสชาติก็จะหวานกรอบอร่อยนะ นี่นะก็สำหรับตัวนี้เนาะทำง่ายๆเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั้นเพื่อนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ฮอร์โมนไข่นะไข่ก็ พี่สิริใช้ไข่สามฟองนะใช้ไข่สามฟองแล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตก็เอ่อนมเปรี้ยวยาคูนะ นมเปรี้ยวยาคูหนึ่งขวดนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนนะคะ นี่แล้วก็ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์เสร็จแล้วมันก็จะเอ่อสามวันถึงเจ็ดวันอ่ะมันก็เชื้อก็จะเดินนะเชื้อจุลินทรีย์ก็จะเดินเดินดีแล้วเราก็นำมาใช้นะนำมาใช้รดราดพืชผักเราได้นะ แล้วก็ จากนั้นพี่สิริก็เอามาผสมนม นมเนี่ยที่เป็นนมจืดเนี่ยนะ ตอนนี้พี่สิริก็จะใช้ทั้งสองตัวนี้ให้ผสมเป็นตัวเดียวนะเป็นตัวเดียวกัน นะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยเร่ง การเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ในสวนนะแล้วก็การปรุงแต่ง ปรุงแต่งรสนะปรุงแต่งรสชาติของพืชผัก นะ ก็ ใช้ได้ผลนะคะเพื่อนมีเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์หลายท่านอีกคนหนึ่งก็ทำสวนดอกไม้เนาะทำสวนดอกไม้ปรากฏว่าก็ไปฉีดพ่นเนาะ ดอกไม้ก็มีกุหลาบเนาะกุหลาบแล้วก็กล้วยไม้ก็ออกดอกนะออกดอก แตกแตกเอ่อแตกตาเนาะแตกตาแตกดอก ได้ดีนะคะเพื่อนนะ ก็พี่สิริก็นำมาแชร์นะไปดูเพื่อนๆแล้วแล้วก็เราก็ลองมาทดลองใช้เอง นะลองมาทดลองใช้เองก็ปรากฏว่าก็ใช้แล้วก็ได้ผลเนาะพืชผักเราก็อร่อยนะอร่อยกินหวานกรอบนะกินสดๆเราก็ไม่แบบกินง่ายอ่ะกินง่ายปรากฏบางคนอาจจะไม่ชอบกินผักสดเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะคิดว่า มันกินแล้วมันขมเนาะแต่ว่าตอนนี้วิวัฒนาการทางด้านการเกษตรเนาะหลายๆหลายๆท่านนะสำหรับครูพาทำหรือจะมีอาจารย์กูรูหลายๆสถาบันนะก็ได้ใช้ฮอร์โมนนมและก็ฮอร์โมนไข่ ทำการวิจัยแล้วว่าใช้เพื่อปรุงแต่งรสชาติ อาหารผักนะเป็นอาหารของผักที่จะทำให้ผักมีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะเป็นพืชผักอินทรีย์ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพืชผักอินทรีย์ถึงจะมีราคาแพงนั้นเพื่อนเพราะว่าเพราะว่านมกับไข่มันแพงเนาะนมกับไข่มันแพง มันก็เลยต้องแพงพืชผักอินทรีย์เป็นพืชผักปลอดสารที่ค่อนข้างราคาสูงนะในตามห้างร้านแล้วก็ ทั้งตลาดที่เราไปเดินซื้อเนาะก็จะแพงนะคะ ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันแพงนะทุกวันนี้ก็ไข่ใบละห้าบาทแล้วเพื่อนนมก็กล่องหนึ่งก็สิบสองบาทนะคะ เพราะนั้นก็ เอ่อแต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อดราม่าว่า แล้วจะทำปุ๋ยอินทรีย์ทำไมนะจะทำปุ๋ยอินทรีย์ทำไมในเมื่อมันแพง นะก็คือ วัตถุดิบที่เราใช้แพง แต่ว่าปริมาณการใช้เราก็ใช้น้อย แล้วก็ มี ความคุ้มค่ากับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ มันก็มีคุณภาพแล้วก็คุ้มค่าดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อน เพราะว่าสิ่งที่เราใช้เราใช้ทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์จากธรรมชาติถูกไหมคะ พอเรารดราด ลงไปในดินนะ ฉีดพ่นลงไปในพืชผักของเราเนี่ย คือมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียนะคะเพื่อนมันก่อให้เกิดผลที่ เป็นผลทางบวกกับธรรมชาตินะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้พี่สิริก็พามาแชร์นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงนะ เหมือนพี่สิริเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในกรุงนะ เราจะทำยังไงให้ เอ่อเราเป็น อีกหนึ่งอีกหนึ่งเสียง อีกหนึ่งพลังที่เราจะดูแล เราจะดูแลธรรมชาตินะ เราจะเลี่ยงสารเคมี เราจะเป็นอีกหนึ่งพลัง ถ้ามีอีกหนึ่งอีกหนึ่งพลังมาเป็นพลังบวก เพิ่มเติมกับพี่สิริก็เป็นสองพลังถูกไหมคะ หรือถ้าพี่สิริ หรือถ้ามีอีกหนึ่ง หนึ่งกล่องเสียงหนึ่งพลังมาเพิ่ม ที่จะรักและดูแลธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้ บน บนโลกใบนี้เนาะ บนโลกใบนี้ก็จะมีแต่ความสวยงาม ของธรรมชาตินะคะ นี่ นี่เป็นคะน้านั่นเพื่อน กำลังแตกแตกยอด แตกแขนงออกมา อันนี้เป็นพริก ที่เกิดจากการสู้รบของ ศัตรูธรรมชาติเนาะ อันนี้เป็นพริก เอ่อ พริกยอดสนนอนเพื่อน ลูกมันจะยาวๆ เมื่อเช้ามี ศึกของ นกเอี้ยงเพื่อน ศึกของนกเอี้ยงมาตีกัน นะ ตีกันจนต้นพริกพี่สิริหัก นี่ไม่ต้องได้กิน ตีกันแบบดุเดือดมากเมื่อเช้านะคะ สู้รบกันดุมาก ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริพามาสั้นๆนะคะเพื่อน กับ กับจะมาฝากนะ ฝากเพื่อนๆที่ เป็น เพื่อนๆที่ทำพืชสวนอินทรีย์นะคะ พืชสวนอินทรีย์ ค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ เอ่อ ได้เกิดประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อน แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเน้นวิถีชีวิต การอยู่แบบพอเพียง แล้วก็ใช้ สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะ เพื่อการ ดูแลเกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ให้ใช้ วิถีที่อยู่แบบพอเพียงและใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติ เดี๋ยวนี้มีปุ๋ยอินทรีย์อีก มากมายนะ เป็นปุ๋ย ที่ทำออกมาจากกระทรวงเกษตรนี่แหละ แต่ว่าเป็นไบโอ ไบโอ ไบโอนิก นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นจุลินทรีย์ที่เอ่อที่ทำออกมา สำเร็จรูปแล้วนะ แล้วก็เวลาเราไปหมักปุ๋ยหรือว่าไปทำน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรเงี้ยก็ใส่ผงตัวนี้ลงไปนะ ก็จะทำให้มวลจุลินทรีย์เพิ่มเพิ่มขึ้น ก็ดีสำหรับคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเกษตรมือใหม่เนาะ ไม่ต้องมานั่งหมักเอง ไม่ต้องมานั่ง เอ่อทำน้ำจุลินทรีย์หมักเองอะไรประมาณนี้ก็คือใช้ตัวนี้ไป ไป ไปใส่ไปใส่ปุ๋ยรดราดต้นไม้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองศึกษาเข้าไปดูนะคะ ก็ อาจจะได้ข้อมูลหลายๆอย่างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนนะคะ คลิปหน้าอาจจะมาเจอพี่สิริที่บ้านสวนนะเพื่อน นะ ที่บ้านสวนที่พิจิตรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีจ้า